พระผู้มีพระภาคตรัสว่าพึงชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธ พึงชนะความไม่ดีด้วยความดี พึงชนะความตระหนี่ด้วยการให้ พึงชนะคนมักกล่าวคำเหลาะแหละด้วยคำสัตย์ พึงกล่าวคำสัตย์ไม่พึงโกรธ ดูเหมือนว่าทำยากใช่ไหมคะ บางท่านก็อาจจะบอกว่าทำไม่ได้แน่ ยังเป็นคนที่มีกิเลสมากเหลือเกิน จะชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธเนี่ยค่ะ ยากจริงๆ แต่ขอให้ทราบว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่จะชนะบุคคลอื่น เพียงแต่ท่านจะรู้ว่าชนะความโกรธที่ท่านมี เป็นกุศลจิตของท่านที่เกิดขึ้น ชนะความโกรธ ชนะความไม่ดีด้วยความดี ก็คือในขณะนั้นเป็นกุศลที่เกิดของท่านที่เจริญอบรม เพื่อที่จะชนะความไม่ดีที่มีอยู่ในตัวท่านเอง เวลาที่เปรียบเทียบกับบุคคลอื่น รู้สึกว่าแสนยากที่จะชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธ หรือว่าจะชนะความไม่ดีของคนอื่นด้วยความดี แต่ถ้าคิดว่าความไม่ดีที่กำลังมีนั้นเป็นของท่าน แล้วก็จะหมดไปได้ จะชนะได้ก็ด้วยความดีเกิดขึ้นในขณะนั้น ท่านอยากจะชนะความไม่ดีของท่านไหมคะ ไม่ต้องคิดเปรียบเทียบที่จะชนะคนอื่น เพราะรู้สึกว่าถ้าเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วก็ ยากเหลือเกิน เป็นไปไม่ได้ เป็นตัวตน เป็นสัตว์บุคคล แต่ถ้าเห็นว่าความไม่ดีนั้นเป็นของท่านเอง ซึ่งจะชนะได้ก็ด้วยความดีเท่านั้น ถ้าระลึกได้อย่างนี้ในขณะนั้นนะคะ ความดีก็จะเกิดทันที พึงชนะความตระหนี่ด้วยการให้ การที่คิดจะให้เนี่ย ก็คงจะมีบ้าง แล้วก็ให้จริงได้หรือเปล่าคะ หรือว่าเพียงคิด ถ้ายังให้จริงๆไม่ได้ ก็แสดงว่า ยังมีความตระหนี่อยู่ และจะชนะความตระหนี่ที่มีในขณะนั้นได้อย่างไร มีด้วยวิธีเดียวนะคะ คือพึงชนะความตระหนี่ด้วยการให้ ให้ทันทีในขณะนั้นนะคะ ชนะความตระหนี่ แต่ถ้ายังรีรอนะคะ ก็หมายความว่าขณะนั้นยังไม่ชนะ เป็นเรื่องของกิเลสทั้งหลาย ซึ่งเกิดปรากฏให้รู้ ให้เห็นว่าเป็นสิ่งที่จะต้อง อบรมขัดเกลาจริงๆ ข้อความต่อไปที่ว่า พึงชนะคนมักกล่าวคำเหลาะแหละด้วยคำสัตย์ พึงกล่าวคำสัตย์ไม่พึงโกรธ คำจริงเนี่ยค่ะ บางท่านไม่กล้าพูด คำจริงน่าจะพูดง่ายนะคะ แต่ว่าคำจริง บางอย่างไม่กล้าที่จะพูดเลย ยิ่งเป็นเรื่องที่ไม่ดีของตนเอง ที่จะกล่าวว่าตนเองไม่ดี รู้สึกว่า ไม่กล้าที่จะกล่าวเลย เพราะฉะนั้นคนที่พูดคำสัตย์ก็เป็นคนกล้า ที่จะพูดคำจริง เพราะฉะนั้นก็รู้ได้นะคะว่าตัวของท่านเป็นคนกล้ามากน้อยแค่ไหน เป็นกุศลมากน้อยแค่ไหน เป็นอกุศลมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าส่วนมากนั้นมักอยากจะให้บุคคลอื่นเนี่ยค่ะ เห็นแต่ส่วนที่ดีของท่าน แต่ส่วนที่ไม่ดีมีมากเหมือนกันนะคะ ไม่กล้าที่จะกล่าว หรือว่าไม่กล้าที่จะพูดตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นถ้าบุคคลใดพูดได้ ผู้นั้นก็เป็นผู้ที่กล้าที่จะพูดความจริง